ในหลวงรัชกาลที่สิบกับความพยายามแก้ปัญหาที่หมักหมมในประเทศอยากจะบอกข้อเท็จจริงบางอย่างเกี่ยวกับในหลวงรอสิบว่าท่านไม่ได้นิ่งดูดายพระองค์ก็ทรงห่วงใยประเทศไทยไม่น้อยไปกว่าพวกท่านประชาชนพระองค์ทรงแก้ปัญหาที่หมักหมมในประเทศไทยมาตลอดโดยทรงอดทนต่อเหล่ารัฐลึกที่แสวงหาประโยชน์จากประเทศชาติอดทนต่อการใส่ร้ายเข้าใจผิดที่ประชาชนบางกลุ่มโดยเฉพาะเยาวชนนักเรียนนักศึกษามาโดยตลอดแม้แต่เหตุการณ์ขวางทางเสด็จเมื่อ สิบสาม ตุลาคม ผมดูคลิปไปทั้งน้ำตา สงสารพระองค์ท่านและสมเด็จพระราชินีจับใจ แต่ในหลวงรอสิบท่านก็ทรงนิ่ง ยิ้มโบกมือให้พสกนิกรของพระองค์แบบให้อภัย เพราะพระองค์ทรงทราบดีว่าพสกนิกรของท่านเข้าใจท่านผิดโดยสิ้นเชิง ผมมั่นใจว่าเวลาที่จะเปิดเผยความจริงใกล้เกิดขึ้นแล้ว ประชาชนอดทนอีกอึดใจได้ไหมครับทุกคนลองคิดทบทวนเรื่องราวต่างๆอีกหลายๆครั้งก่อนที่จะตัดสินเรื่องอะไรที่ได้ฟังมาในหลวงรัชกาลที่สิบท่านกำลังปัดกวาดบ้านเมืองของท่านอยู่ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่ยังมองไม่เห็นไม่เข้าใจตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เท่ากับ สี่สิบเก้า ปีที่มีคนเนรคุณแผ่นดินแอบสนับสนุนอิสลามให้มีสิทธิพิเศษเพื่อหวังเอาไว้เป็นกำลังให้สนับสนุนตนจนอิสลามเติบใหญ่อยู่ทุกกระทรวงทบวงกรมทุกวันนี้โดยที่คนไทยโลกสวยไม่รู้ตัวเลยเรื่องถูกเปิดเผยให้คนไทยเริ่มรู้เมื่อแผ่นดินได้กลบหน้าคนมีอำนาจบางคนไปแล้วความลับก็เริ่มเปิดเผยในหลวงท่านทรงพระปรีชาสามารถยิ่งนักมองเห็นเหตุการณ์ต่างๆแต่ไม่อาจที่จะทำอะไรได้เมื่อมีโอกาสก็เริ่มจัดการแก้ไขคงยังจำกันได้ใช่ไหมที่มีคำสั่งดังนี้ หนึ่ง ย้ายที่ทำการทหารหลายหน่วยออกจากเมืองหลวงไปอยู่ต่างจังหวัดตามความเหมาะสมของหน่วยงานนั้นๆ สอง ปลดไล่ออกยึดเครื่องราชคืนย้ายข้าราชการในสำนักเป็นร้อยร้อยคนสาม ปลดไล่ออกยึดเครื่องราชคืนย้ายทหารตำรวจ เจ็ดถึงแปดร้อย คนละลอกแรกต่อมามีอีกละลอกที่สองอีกเป็นร้อยร้อยคนประชาชนต่างก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้น สี่ ออกพระราชกิจจานุเบกษาให้ผบ.สี่เหล่าทัพและข้าราชการอีกหกสิบแปดคนเป็นราชองครักษ์พิเศษ ห้า แต่งตั้งพลเอกอภิรัชต์เป็นเลขาธิการคุมกำลังทั้งหมดและอีกสองคนให้ทำหน้าที่สำคัญหก เมื่อเร็วๆนี้มีแต่งตั้งข้าราชการเพิ่มอีกหกร้อยสามสิบคนเพื่อปฏิบัติภารกิจให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน เจ็ด เมื่อการข่าวเรื่องมีโรฮิงญาจะหลบภัยโควิดที่กำลังระบาดในประเทศเพื่อนบ้านกำลังมุ่งหน้ามาที่ประเทศไทยรู้กันบ้างไหมใครที่บัญชาการสั่งการให้ส่งกำลังทหารไปตรึงชายแดนไทยไว้ทุกจุดที่ติดชายแดนเขมรพม่ามีทหารไปประจำอยู่ทุกหมู่บ้านทำงานร่วมกับคนในหมู่บ้านสอดส่องไม่ให้มีใครแปลกปลอมเข้ามาได้หากพบให้แจ้งทหารทันทีผบ.สี่เหล่าทัพขึ้นตรงกับนายหลวงใช่ไหม แปด ปีนี้มีน้ำท่วมเกิดขึ้นหลายจังหวัดหลายหมู่บ้าน ทหาร ตำรวจ หน่วยราชการต่างๆ เข้าช่วยเหลือประชาชนทันท่วงที ตามทีวีเสนอข่าว คิดกันบ้างไหมใครบัญชาการให้ไปช่วยประชาชนในรัฐบาลชุดนี้ก็เคยมีน้ำท่วมเกิดขึ้นหลายครั้งหลายหนมาแล้ว ในขณะนั้นในหลวงรัชกาลที่สิบยังไม่ได้ขึ้นครองราชย์ มีทหารตำรวจ หน่วยราชการต่างๆ สนใจให้ความช่วยเหลือประชาชน รวดเร็วแบบนี้หรือเปล่า ลองคิดย้อนหลังกันดูทุกเรื่อง ทุกวันนี้ในหลวงของเราทรงทำงานอย่างหนัก เงียบๆ ใครจะว่าอะไรไม่สนใจไม่ตอบโต้ทุกวันนี้เราต่างมองเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ทุกอย่างนี้ในหลวงทำเพื่อประชาชน และประเทศชาติบ้านเมืองทั้งสิ้น เพื่อนำความร่มเย็นเป็นสุข อยู่ดีกินดี มาให้กับประชาชนของพระองค์ ต้องให้เวลาในหลวงท่านทำงานบ้าง บางเรื่องก็แก้ไขได้เร็ว บางเรื่องต้องใช้เวลา และโอกาสที่เหมาะสม แล้วความจริงจะปรากฏอีกไม่นานในสภาวะที่บ้านเมืองต้องแก้ไข ต้องกำจัดอาชญากรรัฐลึกให้หมดสิ้นไปจากแผ่นดินไทย ถ้านายหลวงไม่มีกองกำลังที่จะสั่งการได้ จะทำงานได้อย่างไร ในขณะที่อิสลาม ขึ้นครองอำนาจทุกกระทรวงทบวงกรม นาทีนี้มีแต่นายหลวงเท่านั้นที่จะแก้ไขสถานการณ์ได้ ทุกเรื่องที่นายหลวงกำลังดำเนินการตามแผนงาน จะนำมาเปิดเผยได้อย่างไรทำไมนายหลวงต้องไปอยู่ต่างประเทศ เรื่องนี้ควรเป็นเรื่องส่วนพระองค์มิใช่หรือ ทำไมต้องกำหนดนี่นั่น นายหลวงจะอยู่ที่ไหน ก็ทำงานด้วยความตั้งใจอย่างหนักเพื่อประชาชน และบ้านเมืองของพระองค์ เมื่อถึงเวลาอันเหมาะสม นายหลวงจะกลับมาอยู่กับประชาชนของพระองค์ ทำไมต้องเอาทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์โอนมาเป็นชื่อของนายหลวง ทุกอย่างมันมีที่มาที่ไปทั้งนั้น เมื่ออถึงเวลาอันเหมาะสม ก็จะเปิดเผยออกมาตามหลักของพระพุทธศาสนา คนที่จะเป็นพระมหากษัตริย์ได้นั้น ต้องสั่งสมบุญญาบารมีมาข้ามภพข้ามชาติ หลายภพหลายชาติ ต้องเป็นผู้มีบุญบารมีมาก ถึงจะได้เป็นพระมหากษัตริย์ ไม่ใช่ใครใครอยากเป็นก็จะเป็นได้อย่างใจอยาก เมื่อเรายังไม่รู้ความจริง ก็อย่าไปกล่าวโทษผู้มากด้วยบารมี จะทำให้เป็นวิบากกรรม ติดตามตัวไปข้ามภพข้ามชาติ กฎแห่งกรรมทำงานจัดการเอง ไม่ว่าใครคนไหน จะเป็นใคร มากด้วยบุญบารมีแค่ไหน ก็หนีกฎแห่งกรรมไม่พ้น เหตุการณ์ทุกเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในอดีต ในหลวงรัชกาลที่สิบยังไม่ได้ขึ้นครองราชย์เลย จะเอามากล่าวพัวพันกับนายหลวงนั้น ถูกต้องแล้วหรือ ลองคิดทบทวนถ้าใครได้ติดตามการรีเซ็ตระบบการเงินทั่วโลกของประธานาธิบดีทรัมป์ การเซ็นสัญญาร่วมกันทั่วโลก สองร้อยเก้า ประเทศนั้น ประเทศไทยได้เป็นอันดับหนึ่งในเจ็ดราชวงศ์ เมื่อตีราคาหลักทรัพย์แล้ว ประเทศไทยมีหลักทรัพย์มากที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง นี่คือสิ่งที่ในหลวงรัชกาลที่สิบกำลังดำเนินการ ทำให้กับประชาชนคนไทย ในไม่ช้าความจริงจะปรากฏ ที่สำคัญคือ พวกสาธารณูปโภคที่เร่งสร้างกัน ทั้งวันทั้งคืนทั้งประเทศขณะนี้ รัฐบาลจะไปเอางบประมาณที่ไหนมาจ่ายผู้รับเหมามิทราบ เงินเดือนข้าราชการยังไม่เหลือพอจะจ่ายด้วยซ้ำผมสะเทือนใจมากที่ได้ยินคนในกลุ่มขวางทางเสด็จเมื่อวานพูดว่าเงินภาษีกูขอโทษครับโปรดเปลี่ยนความคิดใหม่เพราะรอสิบไม่เคยใช้เงินภาษีพวกเราท่านรวยมากจนท่านกำลังจะนำเงินของท่านมาให้ประชาชนด้วยซ้ำและที่จ่ายค่าสร้างสาธารณูปโภคขณะนี้ก็คือเงินของพระองค์ท่านจำให้ดีไม่ใช่ปล่อยให้พวกทนายนนท์หรือนกเพนกวินปั่นหัวจนเมาขาดสติเชื่อหัวปรักหัวปอรำต้องขออภัยที่โพสต์ไม่สุภาพวันนี้ผมเหลืออดจริงๆครับระยะทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์คนวินิจฉัยตามเหตุตามผลทรงพระเจริญที่มาจากสื่อออนไลน์ไม่ทราบนามผู้เขียน